มาแล้วดิ
หมด
ผมมี6มี3มี8ศพผมอะ
ไอ้บอทแม่ง มันตีนวิ่งไปวิ่งมา มีอะไรให้ปะเฮ้ยมีกระสุนเขียวให้ด้วย
มีสกานะต่อไป ของแน่นอยู่
เฮ้ยหมูกรอบข้ามมาว่ะเบียร์ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่ง
เออมาดิ
มันใจเย็นเลย
หมูกรอบที่มันวะ
จบแล้วตามเลยเด้อ
หลังแดงดิไป
เสียบ
ได้ยินแล้วพี่ออกซ้ายดิ เข้ามาใน
ไม่เข้ามาแล้วครับ โอ้ไม่ตาย
เด็กงอแงว่ะพี่ มีเด็กงอแง
โอ้ ก็ไม่คิดว่าจะโดดลงไปเนาะ
ไม่คออ่ะไม่คอ ทำโทษแล้ว
กูจัดแล้ววะเอ้ย ใช่ป่ะนะ
ใจเย็นเลี่ยอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย เงียบกริบเลยวะพี่
เดี๋ยวจากข้างนอกป่ะหรือว่าอยู่ในใจเย็น
ไม่รู้อะ ฟังตอนแรกไม่ก็เหมือนข้างนอกโอ้ยนั่งอยู่ชั้นหนึ่งอะ อยู่หน้าผมเนี่ย เอายังหนึ่งสองสาม
ได้ละ มา
ตรงนี้มันต้องเจอดีบี
ค่ายกลมาในอะ มีคูณหกนะปะ
เอาพี่ ถ้ากลหมาในแสดงว่าหมานอกเข้าไม่ได้เลยพี่
มาเนาะเข้าไม่ได้ เลขสี่นะครับ
รู้จักเบียร์โตะจังไหมครับ มีคนอยู่หลังรถ เข้าคาโน โอ้โหทัน
นี่ก็ ชัดซ่าขนาดนั้นไม่อยากจะรัดสงสาร
แม่งวิ่งปั่นประสาทที่ผ่ายนะพี่ต้องผัดอ่ะ พี่ว่าปะพี่ดูมันวิ่งไปดิ
วิ่งมาไหนละเอาวิ่งเข้าไปละ
พี่ดูมันวิ่งดิ มา โอ้โหวิ่งตั้งนานเพื่อมาตายไกลขึ้น ไอเวน ขับให้หน่อยครับ พี่ท็อป
กลับไปไหนวะน่ะ
ซามาตัน
ซามาติน ซามาตินเหรอชุมมาดีกว่า ชุมมามันเตปะโซอะไรเงี้ย
กักตัวนานกว่านี้ตังค์ผมหมดแน่เลยวะ ผมฟุ้งซ่านเอฟของอย่างเดียวเลยว่ะพี่เต้
ได้เบียร์มีคนเอารถ
รถด้านหน้า
เจ็บแล้วเบียร์ระวังล่ะ สวยทำไมมันไม่ยิงเบียร์เลยวะ
ผมนอนหลบอยู่หลังรถ
โอ้โห นี่แรกก็แบบไอ้เคียเบียร์จะโดนปะวะ สวยสวยสวยแต่แทง
ผมเห็นพอมันไม่ยิงผมแล้วผมก็เลยขึ้นมา
แม่งโยกยับ
ก็เนี่ยพี่เมื่อกี้ผมลงมาใช่ปะ ผมก็ลงมานอนเนี่ยปึ๊บ ผมเห็นมันเผลอปุ๊บผมก็ลุก
เออ กูก็ว่าอยู่ ไอ้เหี้ย เลือดแม่งให้อีกแล้วสักนิด คือไปต่อก็ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ไปต่อก็น่าจะโดนยิงล่วงแม่งตัดสินใจวัดแม่งเลยมันไม่เยอะ
ไม่ผมไม่คิดว่าพี่จะจอดอะไรอย่างงี้ แต่ถ้ามันมีเยอะกว่านี้เราตาย
โหเองจะ
ผมไม่เจ็บเมื่อกี้นะ
ไม่ตายเองไม่เจ็บเลยพี่ยิงพี่เจ็บไปสองตัวแล้วน็อกไปตัวหนึ่งตัวนึงเจ็บ ไม่คือถ้าไม่จอดอะพี่ว่ายังไงก็ล่วงว่ะ คิดว่าถ้าเป็นเรายิงมันไหนเงี้ยแล้วดอมขับมาขนาดนี้แล้วขับไปต่อ
ผมไม่ได้เห็นรถ
ไม่ล่วงไม่ล่วง
ผมไม่ได้เห็นรถคันนี้นะว่าผมเห็นรถดอมที่กำลังจะขับมาเมื่อกี้
อ้าวเหรอพี่เห็นรถที่มันกำลังเปลี่ยนอยู่
ใช่
แล้วก็จอดวัด skill play
พรุ่งนี้เราจะได้ออกไปสู่โลกภายนอกแล้วพี่
มันได้ออกไปแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอเท่าไหร่วะ45 นาที
ไม่พรุ่งนี้เราแค่ออกไปตรวจ
ออกไปแบบ ก็ออกไปตรวจแต่ว่าแบบถ้าผลไม่เป็นไม่ผลเป็นลบอ่ะมันก็ให้เหมือนกับมันให้ออกไปใช้
ไม่ ผลมันจะออกเลยเหรอวะมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าก็หลังจากที่ตรวจไง
อ๋อ
ถ้าเรารู้ผลแล้วอ่ะเราจะได้ออกไปแบบ ใช้ของส่วนรวมได้
ได้ relax time ไง45 นาที แต่ผมมีดัมเบลยกจนเมื่อยแขนจนล้าหมดแล้ว
อะไรไอเนี่ยเอามาเอาไปแล้วเหรอดูไบเลยเราเพิ่งเอามาให้
เขาเพิ่งเอามาให้ เพิ่งเอามาจากไอ้ฟิตเนส reception ด้านล่าง เฮ้ย
เฮ้ยแต่เขาเอารถอะ จากหลังจากในเอวอะ ก็มันเขาจากด้านหลัง เฮ้ยตึกสูงกระโดดลงมา
Watch out!
มันไม่ล้มวะ
มันไม่ล้ม
เอ้ยมันกระโดดลงมา
ขวามีตัวหนึ่งพี่เต้
เฮ้ยเบียร์ใกล้วิ มันไม่ล้มเพราะมันโดดลงมาตึกไอ้นี่เว้ยตึกปะตึกใจเย็นพี่เห็นละ
Enemies ahead!
ก็มันโดดลงตึกนี้
เออโดดตึกใจเย็น อุ้ยสวย ได้ไทยโฟลูกรัก
ไม่วัดวะ อุ้ยมีตัวใกล้อุ้ยเกือบแดน อุตส่าห์ล็อกตัวไกล
ตัวใกล้ไหน UL ตัวไกล
ดาดฟ้าเอล
ดาดฟ้า L ดาดฟ้าใจเย็นอีกตัวหนึ่งหายอ่ะ
นั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิงฟรีเลยดาดฟ้า L อ่ะรอแป๊บ
พี่ก็ยิงมันดิ
ก็เดี๋ยวยิงฟรีไงตอนนี้ยังไม่ฟรี
Marked a location.
โอ้โหมันลุกมายิงผมน็อกเลยว่ะ มันเจ็บนะพี่ ไปอยู่ข้างล่าง
โอ้
ดึงได้นะ
เออโดนเพื่อนมันกด
ไม่มีเกาะแล้วอ่ะ เฮ้ยมีเกาะหนึ่งพอดีเลย
นี่มันหมวกสาม
I got supplies.
แตกนิดหน่อย เอาวัดดิเป็น11วัด หึเดี๋ยวพอคุณตี้นะ เพราะลาดกูเหรอ
L น็อกยัง
แอลน็อกแล้ว
ตึกสูง
เอเคนี่เหมือนพยายามลาดเลยเอ้ยเบียร์พี่ว่าไม่ใช่ตีเดียวแล้วเบียร์ พี่ว่ามันมีหลายตีแล้ว
เฮ้ยวิ่งมาหน้า L แล้วป่ะพี่ มันมีตัววิ่งมาหน้า L
อันนี้พี่ไปลาดบอลมา เฮ้ยตัวเบียร์วาร์ปจังวะ
ปิงปะ
โหล พี่ไม่ปิงแต่เองอะวาร์ป
อุ้ยเอ้า
ไหนวะ
อยู่ดีผมน็อกเฉยพี่ข้างต้นไม้
Watch out!
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยในพุ่ม
ใช่มันยิงผมนัดเดียวผมน็อกเลยหรือมันยิงผมตั้งนานแล้ววะ
เคาะมันเคาะอยู่เออเองอะวาร์ปคานมานี่
อ๋อ
อันนี้คุณตี้อะตี้แบบ ไอ้เหี้ยแอลตัวนั้นดึงไปละดูทรง
อะไรวะเนี่ย โอ้ปิงผมกลับมาปกติแล้วพี่
ดูทรงพระรัตนตรัย เอาไม่ได้ดึง
จะใช้ iPhone 11 ครับผม ผมเพิ่งมา
โอ้จังหวะนี้ วัยรุ่นอะ
วัยรุ่นเหลือน้อยนะ
อืม
ล็อกบนหัวให้ผมหน่อย
ซ้ำอยู่นะ ล็อกได้ล็อกได้
ผมอยู่เนินต่ำเลย
ไม่โผล่แล้วว่ะ เกือบเกือบ
แดน
ปุ้งปุ้งไม่โดนนะปุ้งไม่โดน มาจากไหนวะเนี่ยมี flare gun ด้วย
ขึ้นได้ทุกคันเลยครับแล้วแต่มุมครับรถตู้ก็ได้ใช่เลยครับฮัลโหล ผมไม่เคยเลย
รถตู้โหรถตู้มันช้าไปนะ รถตู้อะ
ผมไม่เคยนะจริงๆมันเสียเวลาผมซ้อมผมก็ไม่เคยมานั่งทำอ่ะถ้าแม่งทำไม่ได้มันเสียเวลา
มี
ห้องแรงผมก็ไม่เคยทำ
มี flare gun ลูก
จบแดนมันยิงไม่โดน พี่ขับไปหน่อยเป็นมีน้ำมัน
หาเขา ยิงไกลๆดีกว่า
จะเก็บเหรอพี่
หืม
จะเก็บแฟร์เหรอ
ยิงทิ้งเหรอ ไม่เอาเกาะเอาหมวกปะล่ะ
ผมไม่เอาอ่ะ พี่เอาก็ได้รอได้ไม่เป็นไร
เราหาคนที่ไหนอย่างเงี้ยพี่จะยิงเพื่อเรียกคนไง รอ เหลืออีก11คน มันต้องมีคนมาเอาอยู่แล้ว ซัดกันที่ไหนวะหน้า เครื่องบินมาช้าจัด
คิดถึงสมัยแข่งรายการ AIS ขึ้นฝั่งมาโดนเบียร์ยิงว่ายน้ำตั้งนาน ตอนไหนล่ะครับ รถตู้แดงจะขึ้นเร็วกว่ารถตู้เขียว เดี๋ยวมันไม่เท่ากันเหรอครับใจเย็น
เออไอ้ตู้แดงอ่ะเอาตัวไวกว่า
ใช่เหรอ
เออเอ็งไปลองเลยไอ้แดงกับไอ้เขียวอ่ะ
บ้านะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้อ่ะ
อ๋อไอแดงมันแรงมันเป็นนักสู้
เออไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เฮ้ยบ้าไอเขียวต้องแรงกว่าไอเขียวเป็นนักซิ่ง
<laughs> ไอ้นี่มัน ต้องเป็นไอ้แดง ครับไอ้ดำด้วย
อ๋อผมเจอคนแล้วพี่ โหไอ้เหี้ยเนิน บักล้วนๆ
Enemies ahead!
ไป ฆ่ามัน
ดีพี่แล้วอ่ะ
มันเอาเหรอ
โอ้ เข้า แขนได้ไงวะ ปั๊มยาก่อนไปเลยเลยมีรถอยู่
พี่ว่าเบจะตายไหม
ล็อกให้ก็ได้ ขับตรงๆไป ไหนวะตัวค่าเดี๋ยววะ ผมไม่พอเลยวะ
หน้าผม
สองตัวนะเบียร์
อีกตัวมาแล้ว
หลังต้นไม้เจ็บนะ
เจ็บเลย
ไม่เชื่อ
บี้จะกดกระโดดเบียร์ยิง
น้อง
กดขึ้นรถกดซูมหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะยิงกับแม่งอยู่แล้วกดขึ้นรถ อ๋อเพื่อนมันอยู่ข้างบนขวาพี่เต้
ขึ้นมาแล้วดิ
คานไปหาเพื่อน
เหลืออีกตัวหนึ่ง
หมดแล้ว
อ้าว
นอนเนียนเลยพ่อหนุ่ม
ติ๋มอยู่วะ ไม่ช่วยเพื่อน
พี่เล่น PUBG มากี่ปีแล้วครับ เบียร์เล่น PUBG มาปีนี้ปีที่2ป่ะวะ น่าจะเข้า ปีที่2ครับ ยังไม่เต็มครับน่าจะปีครึ่งนะถ้าเล่นแต่ปีนี้เข้าปีที่2ใช่ไหมวะพี่เต้
น่าจะใช่มั้งเอ็งเริ่มซีซั่น5ไหมซีซั่น4นะน่าจะ
แบบจริงจังอ่ะคือเล่นเล่นเล่นจริงๆอ่ะเริ่มเล่นซีซั่น3เว้ย
ปี
เหมือนแต่เล่นทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ได้เล่นทำอะไรอ่ะเข้ามาแล้วก็ปล่อยตัวทิ้งอ่ะแต่เริ่มเล่นจริงๆจังตอนซีซั่น5ที่แบบเล่นอยากเอาคอนเลย อันนั้นเข้ามา
สองได้แล้วมั้ง
อันนั้นเข้า
ถ้าเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกอะ3 ปีสองกว่า
อ๋อ
เกินหนึ่งแน่ๆเกิน
แต่เกินหนึ่งแน่นอนครับ
ปีหนึ่งแน่
เพราะตอนผมอยู่ SS ก็ปีหนึ่งแล้ว2ปี
ๆสอง
ตอนนี้เข้า2 ปี
เออ
SS ปีหนึ่งแล้วก็ RQ ปีหนึ่งครับ แต่มาแข่งแบบเต็มตัวจริงๆจังๆอะตอน ปีครึ่งนะ ปีครึ่งตอน SS ก็แข่งจริงจังแล้วนะ หลายทัวร์อยู่ ตอนอยู่ SS ได้แชมป์แบบไม่ Official มาประมาณ6ทัวร์ ได้มากสุด 70,000 ตอนอยู่ SS 70,000 บาท 2,000 กว่าดอล โอ้โหพี่เต้
หืม
เกือบ
เจอ
เปล่าเกือบล่วงเขา เห็นแม่งสไลด์มาเยอะจัด ยังดียังมีแง่เขาให้
พี่อยู่เขาสูงสุดแล้วเนี่ย ไม่เห็นคายเลย
ช่วงเจอเบียร์ตอนนั้นยิงสไนยับเลยเมื่อก่อนผมเล่นแต่สไนครับเดี๋ยวนี้ไม่เคยได้จับเลย เดี๋ยวนี้ยิงไม่โดนเลยเมื่อก่อน reflex snipe มันไวอะ
ได้เจอละ เขามักฟ้า
โอ้โห
โอ้โหดักเล
Enemies ahead!
ย โอ้ไม่เนินมันบั๊กจังไกลจังวะ
Enemies ahead!
เออตรงนั้นแหละ นอนปั๊มยาอยู่ ยาน้ำอยู่
พี่เบียร์ใช้กิฟอะไรใส่ MC ครับ ผมใช้กิฟตรงนะ
หึ MK มีกิฟต์ด้วยเหรอ
MC
ขนาด M เอ็งอ่านได้ว่า M4 อ่ะเมื่อกี้
MC
แต่เชื่อมันได้ยินว่า MK วะ หายไปไหนแล้ววะ โอ้โหเชี่ยหน้าพี่ว่ะ
เอาเลยพี่ สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้ เหลือตัวหนึ่งอีกโอ้โห
เดี๋ยวเสร็จ โอ้ไม่หมด นึกว่าจะหมด
ไม่หาแล้วไอ้สัตว์
แน่นอนไม่ค่อยมีที่แอบอยู่นะ มันโล่งๆบ้านวะ
พี่ดูบ้านนู้นเลย ผมดูบ้านซ้ายฮะ
บ้านซ้ายพี่มาไอ้ตรงเขาอะ เขาปูนอะ
พอผมเจอแล้ว
หาไม่นาน
ทำไงให้สเปรย์นิ่งๆครับ นอนเนี่ยครับ โอ้โห พี่ได้ MVP ได้ไงวะ
มาพี่อะ อ๋อพี่ชุบเยอะ